โอเคนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ SCM News นะครับ เช่นเคยวันจันทร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มบ้างสองทุ่มครึ่งแล้วแต่จังหวะนะครับ วันนี้เรามาพบกันสองทุ่มครึ่ง หลังจากที่ได้ฟังคุณหมอนะครับกับ Leader Forum นะครับ ในหัวข้อ Why Success More ทำไมต้อง Success More นะครับ วันนี้ผมเองนะครับไดมอนด์สมพลรับเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็ถือว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเจอกับพวกเรานะครับเหมือนเดิมทุกวันจันทร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวสารที่รวบรวมมาทุกแหล่งเลยนะนะครับ ทุกสารทิศเลยนะครับ วันนี้เราไปดูข่าวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ข่าวแรกก็คือ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ข่าวแรก ข่าวแรกก็คือนะครับ เมื่อ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการจัดคอร์ส ปั้นคุณเป็นสุดยอดนักขายนะครับ ที่สำนักงานใหญ่ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คนก็เข้ากันเต็มห้องเลยนะครับ แล้วก็ แต่ละคนที่ได้เข้าก็ได้วิชาในเรื่องของการไปคุยกับคนใหม่นะครับ เพื่อนำเสนอขายผลิตภัณฑ์หรือเสนอขายโอกาสได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เชียงใหม่ก็เสาร์อาทิตย์ก็ทำยอดไปได้ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะมาก ใครที่นะครับสนใจอยากให้ทีมงานมีทักษะในการเป็นนักขายแล้วก็สามารถดูแลผู้บริโภคได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้เหมาะมากๆนะครับซึ่งโค้ชชันก็ตระเวนจัด ทั่ว เอ อี ซี เลยนะครับ ซึ่งเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จบไม่รู้รุ่นที่เท่าไหร่นะครับ แต่จัดเยอะมาก นี่คือข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับไปดูข่าวที่สองกันนะครับ ข่าวที่สองก็คือครับเมื่อวันพุธผ่านมานะครับวันพุธที่สองนะครับ เราก็จะมี เอ็กซ์ แอล เอ Connect นะครับ ในการนำเสนอช็อปใช้แชร์รับรายได้นะครับ ในเวอร์ชันออนไลน์ ซึ่งเราจะจัดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละรอบตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนนะครับก็แล้วก็มีการอัปเดตแฟ้มนำเสนอนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ช่วยให้การเปิดใจ ผู้บริโภคหรือนักธุรกิจนี่แหละได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นโมเดลในการนำเสนอที่ง่ายขึ้นนะครับรอบที่ผ่านมาก็แต่ละคนก็สามารถเชิญคนเข้ามาได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็วันพุธนี้เราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ต้องการ อยากให้คนใหม่ๆนะครับ ได้เข้าใจคอนเซ็ปต์นะครับ โครงการช็อปใช้แชร์รับรายได้เนี่ยว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ กลุ่มผู้นำระดับ Diamond เนี่ยนะครับ ก็วางแผนที่จะยิง ad โฆษณาในเรื่องของช็อปใช้แชร์ด้วยนะนะครับ ใครที่ยังไม่มีเพจช็อปใช้แชร์แนะนำให้ไปสร้างเพจนะครับ โดยไปดูเพจนะครับเพจแม่ได้เลยนะ สามารถคัดลอกข้อความทุกอย่างได้เลยนะครับ เพื่อนำไปโพสต์ แล้วก็มีอะไรที่สามารถคัดลอกได้ก็ไปคัดลอกได้เลย แล้วก็ใส่ลิงก์ไลน์เบอร์โทรของเราก็ไปได้เลยนะครับ เพื่อสามารถเคลื่อนคนเข้ามาฟังวันพุธได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะสร้างกระแส นะครับไปทั่วประเทศไทยทั่ว เอ อี ซี เลยนะครับไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับรอบวันพุธที่จะถึงนี้ ก็สามารถเรียนเชิญทั้งคนเก่าคนใหม่มาฟังรายละเอียดโปรเจกต์กันได้เลยนะครับนี่คือข่าวที่สองสำหรับวันนี้นะครับต่อมาเราไปดูข่าวที่สามนะครับ ข่าวที่สามก็คือ New Product ของเรานะครับวันนี้ก็จัดจำหน่ายแล้วทุกสาขาเลยนะครับกับตัว Sweet Night นะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะครับซึ่งได้รับการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมมากๆใครยังไม่ได้ซื้อนะครับแนะนำให้ไปซื้อด่วนเลยนะครับเพราะว่าราคาถูกมากนะครับราคาถูกมากสิบห้าซองแค่ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าสามารถทำตลาดได้ดีขึ้นและตอนนี้ คนมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ แพคเกจจิ้งสวยงามแล้วก็แต่ละสาขานะครับก็มีการ เข้ามาซื้อกันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสทำตลาดตัวนี้ด้วยนะนะครับแล้วก็สรรพคุณนะครับส่วนประกอบเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆหลายตัวได้รางวัลเหรียญทองระดับโลกเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านโฟกัสเพิ่มขึ้นนะครับเอาง่ายๆนะครับให้ทุกท่านเนี่ยลองกินลองใช้ด้วยตัวเองก่อนนะครับประทับใจยังไงก็บอกต่อกันนะครับแล้วมีโอกาสนะครับในข่าวอาทิตย์หน้าจะ สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกเองนะครับ ปิดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต อาทิตย์หน้าจะสัมภาษณ์คนที่กินใช้ตัวนี้ดีนะครับเพื่อมาบอกต่อให้กับทุกท่านกันนะครับนี่คือสินค้าตัวใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้ลองจัดด่วนนะครับแล้วท่านจะไม่ตกขบวนนะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่สามสิบนะครับเราก็มีการจัด Get Start ณสาขาโคราชนะครับก็ถือว่ารอบนี้เนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆนะครับคนเข้าร่วมงานเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับเพราะมีผู้นำระดับสูงเนี่ยหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพระหนนะครับพี่บีนะครับพี่ภัคพลนะครับผมเองแล้วก็น้องวันเนี่ยเราไปส่งต่อเทคนิคต่างๆเพื่อทำให้คนใหม่เนี่ยสามารถสร้างความเชื่อมั่นนะครับต่อธุรกิจนี้ยกระดับความเชื่อเขาได้เพิ่มมากขึ้นได้วิธีการต่างๆเพิ่มมากขึ้นง่ายต่อการทำธุรกิจ Successmore นะครับสามารถนำความรู้ไปใช้ได้เลยนะครับเป็นคอร์สที่ จัดแบบเร่งรัดนะครับหนึ่งวันสามารถเอาความรู้ไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งเราจะจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโคราชวันที่สามเดือนหน้า แล้วก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้เราจะมี Get Start แบบนี้ที่สาขาชลบุรีนะครับเดี๋ยวติดตามข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งวันนะครับราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าเป็นราคาที่ไม่มีกำไรนะครับไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นใครอยากให้ทีมงานนะครับเริ่มต้นธุรกิจได้ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จมีความเข้าใจเรื่องระบบต่างๆนะครับฟังก์ชันนี้เหมาะมากสำหรับคนใหม่แล้วคนใหม่ทุกคนนะครับที่เข้าฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงๆนะครับบอกเลยว่าประสบการณ์ของวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ยังมี ผู้แบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สมพงษ์พี่พองเนี่ยก็มาแบ่งปันประสบการณ์การสร้างความสำเร็จก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับมีการ feedback เข้ามาว่าจัดคอร์สแบบ ดีมากๆนะครับและสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับก็อยากให้ทุกท่านติดตามข่าวสารแบบนี้กันทุกวันจันทร์นะว่าจะมีฟังก์ชันที่ไหนยังไงนะครับเพื่อไม่ให้ทุกท่านและทีมนะครับเรียกว่าตกหล่นในเรื่องของข่าวสารนะครับต่อมา เมื่อวันที่หกนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มีฟังก์ชัน Restart กับ Training ที่สาขาโคราชด้วยนะครับก็มีผู้นำพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่สมพงษ์น้องชาติชายพี่พองนะครับ พี่สมบูรณ์คุณเคสอนนะครับ พี่สุดใจนะครับก็จัดฟังก์ชันอย่างต่อเนื่องนะครับสาขาไหนที่จัดฟังก์ชันอย่างต่อเนื่องแบบนี้โอกาสเติบโตจะสูงมากเพราะฉะนั้นสาขาโคราชก็มีระบบที่เป็นส่วนกลางทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงนะครับเราก็จะมีฟังก์ชันทั้ง Restart แล้วก็ Training ใครมี ผู้มุ่งหวังนะครับคนใหม่ๆอยากเข้ามาฟังรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียนเชิญเข้ามาได้ที่สาขานครราชสีมาได้เลยนะครับหรือสาขาโคราชนะครับนี่คือข่าวที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็ข่าวดีมากๆสำหรับบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะครับเราได้รับรางวัลนะครับส่งเสริมจรรยาบรรณการขายตรงโลกระดับทองคำเลยถือว่าเป็นเกียรตินะครับให้กับบริษัทเพราะบริษัทก็จะเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นเป็นรางวัลที่การันตีในเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับซึ่งคุณหมอก็ได้พูดเมื่อสักครู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าเราได้เลือกบริษัทที่มีความแข็งแกร่งนะครับและเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลนะครับจนได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับระหว่างเรากับบริษัทนะครับก็ชื่นชมทุกท่านด้วยแล้วก็ชื่นชมบริษัทด้วยนะครับที่สามารถนำพาให้บริษัทได้รับรางวัลนะครับส่งเสริมจรรยาบรรณขายตรงระดับโลกเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็อัปเดตนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ คนที่ผ่านโปรโมชั่นนะครับ Rising Strong Leader Seminar นะครับซึ่งเราจะเดินทางไปเข้าสัมมนาบวกเที่ยวนะครับวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วเราก็ยังมีทริปสั้นใหม่เดี๋ยวติดตามข่าวสารกันต่อนะครับเราจะไปเที่ยวกระบี่กันสามวันสองคืนนะครับเรื่องคุณสมบัติแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับซึ่งที่กาญจนบุรีเราก็ไปกันหลายร้อยคนนะครับเพราะใครที่พลาดในทริปนี้ทริปหน้าก็สามารถวางแผนเริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเหยี่ยวข่าวจะไปอัปเดตให้ฟังนะครับรอรายละเอียดจากบริษัทก่อนก็จะมาเอารายละเอียดมาแจ้งให้กับพวกเราได้วางแผนกับทีมร่วมกันนะครับนี่คือคนที่ผ่านโปรโมชั่นนะครับต่อมานะครับเมื่อวานนะครับเราก็มี Business Meeting นะครับในเวอร์ชันช็อปใช้แชร์ซึ่งเป็นเวอร์ชันออฟไลน์ที่สำนักงานใหญ่นะครับห้อง วี ไอ พี เราก็จัดไปสองรอบเมื่อวานจัดไปสองรอบรอบละประมาณสามสิบคนนะครับก็ถือว่า ได้รับความ ตอบรับแล้วก็ความตื่นเต้นจากคนฟังในเวอร์ชันนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงกันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ามันฟังง่ายเข้าใจง่ายอยากเชิญคนก็มาฟังเยอะๆฟังแล้วพี่ get เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสะดวกในเวอร์ชั่นที่เป็นออฟไลน์ก็ทุกวันอาทิตย์นะครับห้อง วี ไอ พี โซนคาเฟ่นะก็เชิญผู้มุ่งหวังมาได้เลยที่มีศักยภาพในการซื้อศักยภาพในการดูแลสุขภาพเนี่ยรับประกันได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็จับมือกับพวกเราเนี่ยนะครับในการเริ่มต้นนะครับดูแลสุขภาพและเริ่มต้นธุรกิจด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับเราก็จะมีวิทยากรนะครับก็หมุนเวียนกันไปแต่ละอาทิตย์นะครับเดี๋ยวติดตามข่าวสารก็จะมีแบนเนอร์แล้วก็ ad ให้ทุกท่านเนี่ยใช้โปรโมทกันได้เลยนะครับต่อมานะครับเราไปดูกันต่อนะนะครับวันนี้นะครับ e-learning ก็มีการอัปเกรดเนื้อหาข้อมูลเพิ่มขึ้นตลอดนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองเข้าระบบอยากแนะนำว่าไม่อยากให้พลาดนะครับกับ Success University นะเพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันที่บริษัททุ่มงบหลายล้านบาทเพื่อพัฒนา e-learning ให้กับพวกเราสามารถเรียนรู้ได้อยู่ที่บ้านก็เรียนรู้ได้อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้นะครับเดี๋ยวหลักสูตรจะเพิ่มขึ้นจากผู้บริหารทั้งสองท่านเราก็มีหลายกลุ่มมากนะครับที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ Mindset Skill Set หลักสูตร Basic หลักสูตร Standard หลักสูตร Advanced เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับอยากให้ทุกท่านทยอยเก็บ ทยอยเก็บคอร์สการเรียนรู้นะครับให้ทันกับบริษัทนะเพราะบริษัททยอยปล่อยมาเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลุ่มผู้นำก็จะมีวิดีโอที่สำคัญแล้วก็จำเป็นกับพวกเรานะครับในการส่งต่อเพราะว่าบางคนสอนไม่เก่งก็ใช้เครื่องมือนะครับ Success University นี่แหละ e-learning นี่แหละนะครับแค่กำกับให้เขาเข้าระบบเป็นนะครับให้เขาฟัง YouTube แล้วรอ after นะครับโทรไปสอบถามนะครับก็สามารถยกระดับความเชื่อมั่นแล้วก็วิธีการทำงานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้โฟกัสใช้กันอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทก็เรียกว่าทุ่มงบนะครับแบบจัดเต็มเลยเพื่อนำพาพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับ บริษัทเองก็ได้ช่วยให้พวกเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยการอัพรูปที่พวกเราไปช้อปปิ้งนะครับในแต่ละสาขาเนี่ยแบบจัดเต็มเราก็สามารถนำภาพพวกนี้ไปโปรโมทไปแชร์นะครับไปยิง ad ไปใช้ในเพจไปส่งให้เพื่อนนะครับได้เพิ่มมากขึ้นนะครับทั่ว เอ อี ซี เลยภาพเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนเกิดความตื่นเต้นสนใจนะครับแล้วเห็นลักษณะของความคึกคักการเติบโตของบริษัทนะครับเห็นคนหลั่งไหลเข้ามาซื้อทุกสาขาแบบนี้เราช่วยกันโปรโมทนะช่วยกันโปรโมทนะครับก็จะช่วยให้ความตื่นเต้นคึกคักนะครับของพวกเราในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันสามารถดึงดูดคน ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับให้เขาเห็นว่า Successmore ยังเติบโตได้ยังคึกคักคนยังมาซื้อกินซื้อใช้ยังขยายธุรกิจนะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นผลดีต่อการทำออนไลน์ด้วยนะผมเองก็ต้องเอาภาพพวกนี้ไปยิง ad ด้วยนะครับวันฝากทุกคนเลยนะครับไปกดติดตามหรือไปอยู่ในกลุ่มก็ได้ส่วนใหญ่จะแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับแต่รูปพวกนี้ใช้ได้เยอะเลยนะครับพวกเราก็ save save หรือกดแชร์ไว้ก็ได้สามารถเอาไปใช้ต่อได้ได้เยอะเลยนะครับได้เยอะเลยนะครับมันมีผลในเชิงจิตวิทยานะครับของคนของคนที่เขาดูนะครับแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นอารมณ์อยากซื้อเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญพวกเราเองนะครับไปช้อปปิ้งสาขาไหนก็แล้วแต่อย่าลืมให้น้องพนักงานเนี่ยถ่ายรูปไปด้วยนะครับเพื่อมาในเพื่อมาโปรโมทในเพจของบริษัทนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะเป็นมิติใหม่นะครับที่เราจะทำตลาดออนไลน์ให้โตเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไปนะครับต่อไปเรามาดู next function สำหรับวันนี้ดีกว่านะครับว่าฟังก์ชันที่ใกล้แล้วก็จำเป็นต่อพวกเราเนี่ย มีอะไรบ้างจะได้วางแผนในการขับเคลื่อนคนกันต่อนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือโปรโมชั่นก่อนนะครับเดือนนี้เราก็มีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นมากๆไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น เอ็กซ์ โอ ดี นะครับโปรโมชั่นทั้งแบบเดียวแบบขวดนะครับแบบยก แบบชุดนะครับซื้อเป็นแพ็กเกจเราก็มีครบเลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่น S Mone นะครับในเซตของ Hemp Seed Oil นะนะครับแล้วก็โปรโมชั่น Transform Soil นะครับหกแถมหนึ่งแล้วก็ Transform นะครับแล้วก็ เอ็น พี เค หกแถมหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับใครที่ทำเกษตรช่วงนี้หน้าฝนก็เรียกว่าโปรโมชั่นเนี่ยเอื้อต่อการทำตลาดมากๆนะครับใครที่มี connection ดีๆก็สามารถที่จะเรียกว่าซื้อกันหลายลังได้เลยนะครับอย่างพี่บีล่าสุดก็เอาคลิปสวนทุเรียนเป็นพันไร่เนี่ยอันนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากมีการกดไลค์กดแชร์เนี่ยไปเยอะมากๆนะครับภาพแบบนี้ก็สำคัญจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงทำเกษตรนะครับอย่าลืมลองแนะนำโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้เขาด้วยนะครับรวมทั้งโปรโมชั่นนี้เราดีด้วยนะใครที่ต้องการซื้อกินซื้อเก็บนะครับหรือเอาไปทำตลาดเนี่ยก็เรียกว่าได้กำไรงามมากนะครับ ต่อมานะครับวันที่สิบสองสิงหานี้เนื่องในวันแม่เนี่ยครับบริษัทของเราจะปิดทำการทุกสาขาทั่วประเทศนะครับวัน ฝากแจ้งทุกท่านด้วยนะครับเผื่อไปแล้วเอ๊ะทำไมสาขาปิดนะครับก็เป็นการปิดสาขาในเรื่องเรื่องในโอกาสวันแม่นะครับทุกสาขาเลยนะครับวันฝากแจ้งทีมงานด้วยนะครับต่อไปนะครับตารางการเรียนรู้ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ เราก็จะมีทุกวันพุธวันเสาร์เรามี restart นะครับแล้วก็วันพุธวันเสาร์เราก็มี training นะครับแล้วก็วันที่ห้าที่หกที่ผ่านมาเรามี สุดยอดนักขายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ Leader Forum นะครับสำหรับใครที่เป็นบอลเนี่ยนะนะครับ แล้วก็วันที่แปดนี้นะครับ สาขาบางบอนเราก็จะมีคอร์ส Professional Makeover นะครับ by S Mone นะ แล้วก็วันที่สิบนะครับ สามารถเรียนรู้ได้ทางเพจนะครับ SCM Academy ทางลัดสู่ความสำเร็จด้วย เอ็น แอล พี วันที่สิบสามนะครับ เรามี Product Insight ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็วันที่สิบหกเราก็มี Professional Makeover อีกครั้งนะครับ ที่สาขาบางบอน แล้วก็อย่าลืมนะครับ คนใหม่ๆวันที่สิบเจ็ดนะครับ เรียนเชิญมาให้ฟังคุณหมอผ่านเพจนะครับ Successmore Thailand แล้วก็ Zoom กับ President Talk นะครับ ใครที่ต้องการทำตลาดอันคาเมกวันที่สิบแปดนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องทำน้ำแร่ได้นะครับ ผ่านเพจ SCM Academy นะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะมีคอร์สปั้นคุณเป็นสุดยอดนักขายที่นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็จะมีครั้งวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ที่สาขานครราชสีมานะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ก็คนที่ผ่านโปรโมชั่นนะครับ ก็จะได้ไป Rising Strong Leader Seminar นะครับ อันนี้ก็อยากจะแจ้งข่าวให้กับพวกเรานะครับ วันที่แปดนะครับ สิบโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา Successmore สาขากาญจนาภิเษกบางบอนนะครับ กับ Professional Makeover by S Mone ใครอยากแต่งหน้าเป็นนะครับ ใครอยากใช้เครื่องสำอางเป็นนะครับ แต่งหน้ายังไงให้ดูดีให้ไบรท์นะครับ ผิวดูเนียนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ก็จะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ข้อมูลแล้วก็จัดเวิร์กช็อปให้กับพวกเราแต่งหน้าได้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าอย่าลืมนะครับ พุธนี้หนึ่งทุ่มนะครับ ก็มาเจอกับ SCM Connect เอส แอล เอ Connect นะครับช็อปใช้แชร์รับรายได้ในเวอร์ชันสั้นกระชับง่ายนะครับ คนฟังรู้สึกนะครับ เห็นมูลค่านะครับของการเปลี่ยนรายจ่ายให้มาเป็นรายได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างธุรกิจได้ด้วยนะครับ จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะครับ น้องวันของเราก็จะมาให้ข้อมูลในเวอร์ชันออนไลน์ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มนะครับ อยากให้ทุกท่าน ได้ booking นะครับ ตารางแบบนี้ไว้ในในในสมุดบันทึกของทุกคนนะครับ ในปฏิทินของทุกคนนะครับ ต่อมานะครับ นี้ Product Training นะครับ ในวันพุธที่เก้าสำนักงานใหญ่รัชโยธิน เกี่ยวกับการแต่งหน้าที่สวยต้องเริ่มต้นจากผิวที่สวยเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าสามารถมาเรียนรู้ได้ที่สำนักงานใหญ่นะ วันพุธนี้หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มนะครับ ห้องสามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอ็น แอล พี นะครับ เปลี่ยนทุกคำปฏิเสธเป็นการตอบรับด้วย เอ็น แอล พี นะครับ อันนี้ก็มีการไลฟ์สดผ่านเพจ SCM Academy นะครับ วันพฤหัสนี้ ทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เรียกได้ว่าวางแผนเรียนรู้นะครับทำกันได้เลยนะครับ กับ เพจของเรานะครับ เอส ซี เอ็ม Academy โดยโค้ชชาญนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ เอ็น แอล พี อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับพี่น้องสปป.ลาววันศุกร์ที่สิบเอ็ดนี้นะครับไม่อยากให้พลาดเลยนะครับวิทยากรจากเมืองไทยเนี่ยไปเจาะลึกข้อมูลผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มทุกชนิดนะครับที่โรงแรมดอกจำปาแขวงบริคำไซนะครับตอนนี้บัตรออกไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับใครมีทีมงานมีพรรคพวกอยู่แขวงบริคำไซหรือใกล้เคียงนะครับก็อยากเรียนเชิญให้ไปเข้าร่วมในงานนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็น เป็นงานที่จัดเต็มแล้วก็จัดใหญ่มากนะครับต้องบอกว่ามีหน่วยงานทางด้าน กระทรวงกสิกรรมของเราเนี่ยมาร่วมงานด้วยนะก็เป็นที่สามารถออกไปทำตลาดได้เพิ่มขึ้น ปุ๋ยเราเนี่ยเด็ดอยู่แล้วนะครับทั้งคุณหนึ่งจุดสอง เอ็น พี เค และทางคอมซอยเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับแล้วก็จะเจาะลึกโฟกัสพืช นะครับพืชไร่พืชสวนที่คนใช้เยอะๆนะครับที่สปป.ลาวเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำความรู้ไปต่อยอดได้เลยนะครับไม่ควรพลาดนะใครมีทีมงานหรือตอนนี้พี่น้องสปป.ลาวที่ฟังอยู่ก็รีบเคลื่อนคนได้เลยนะครับบอกได้เลยบริษัทจัดเต็มให้แล้วก็ที่สำคัญแอบกระซิบนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษของพิเศษในวันงานด้วยนะครับแล้วก็มีการขายเสื้อทรานส์ฟอร์มวันนั้นด้วยใครอยากมีเสื้อใส่แล้วออกพื้นที่แล้วดูดีสร้างแบรนด์ได้ก็ไม่ควรพลาดนะครับบอกเลยจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับสาขาเชียงใหม่นะวันอาทิตย์ที่สิบสามนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเราก็มี Lutinol Product for Health นะนะครับสุขภาพดีนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเราจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะครับ ใครอยู่พื้นที่โซนเชียงใหม่หรือมีทีมเชียงใหม่ก็แนะนำให้เข้าฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับไม่อยากให้พลาดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับวันที่สิบเจ็ด หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มผ่านซูมแล้วก็เพจ Successmore Thailand นะครับเอาคนใหม่ๆเข้ามาฟังวิสัยทัศน์ของบริษัทนะครับกับฟังก์ชัน President Talk อันนี้ฟังอยู่ที่บ้านได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเรียกได้ว่าคุณหมอก็จะยกระดับความเชื่อมั่นถึงแรงบันดาลใจในการเปิดบริษัท Successmore ให้เติบโตนะครับวันนี้นะครับเขาเข้ามาเป็นส่วนร่วมมาเป็นพันธมิตรนะครับมาร่วมสร้างปณิธานร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงช่วยเหลือชีวิตผู้คนให้ได้เป็นล้านคนนะครับคุณหมอก็จัดเต็มให้เลยนะครับอยากให้ทุกท่านรีบวางแผนลงในปฏิทินนะครับกันพลาดลงในโทรศัพท์แล้วกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วระหว่างทำงานช่วงนี้ไปเจอคนใหม่อย่าลืม สอนให้เขากดติดตามเพจไว้นะครับส่งลิงก์ซูมลิงก์ไลน์นะครับ พอได้รู้จักใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับพอมีฟังก์ชันเขาก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทันทีนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเราก็จะมีการจัด Get Start เส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับโดยวิทยากรนะครับผู้นำจากเมืองไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บีนะครับผมน้องวันคุณพหลนะครับไดมอนด์ภัคพลแล้วก็ผู้นำสปป.ลาวทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบุตรดานะครับ ต๋อมแต้มนะครับน้อง สอนทำนะครับพี่กำเปียนพี่แสงร่อนนะครับหลายๆคนนะพี่ดาวเรืองนะครับเราก็จะมีฟังก์ชันคอร์ส Get Start หนึ่งวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะสาขานครหลวงเวียงจันทร์นะครับบัตรราคาแค่ สามหมื่น กีบเท่านั้นเองเป็นค่าอาหารนะครับแค่นั้นเองนะครับก็รอบนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มให้เลยนะครับอยากให้ทีมงานสำเร็จไวอย่าลืมให้เขามาเรียนรู้ในการเริ่มต้นธุรกิจอย่างถูกต้องเขาก็สามารถนะครับนำความรู้ไปใช้ในการพูดคุยออกภาคสนามวางแผนให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับเป็น X เป็นดาวแล้วก็เป็นบอลได้อย่างง่ายๆนะครับบอกได้เลยแต่ละฟังก์ชันเนี่ยตอนนี้ผู้นำนะครับวางแผนในการช่วยเหลือพวกเราอย่างเต็มที่นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตามข่าวแล้วก็เคลื่อนทีมเข้ามาปรับกับระบบนะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับสาขานครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีปั้นคุณให้เป็นสุดยอดนักขายนะครับก็ใครอยู่โซนทางภาคใต้ก็วางแผนได้เลยนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็จะมีณสาขาโคราชนะครับซึ่งตอนนี้สาขาโคราชผู้นำก็ได้ประชุมแล้วก็วางแผนในการขับเคลื่อนฟังก์ชันนี้เพื่อให้ทีมงานแล้วก็สมาชิกนะครับสามารถ มีทักษะในการออกไปคุยเรื่องราว product เรื่องราวธุรกิจนะครับสามารถปิดการขายทั้งสินค้าและก็โอกาสทางธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถือว่าโค้ชชานก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับแล้วก็สร้างผลลัพธ์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับในแต่ละสาขาก็จะเพิ่มยอดขายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะครับเพราะว่าทีมงานนะครับมีทักษะที่ดีแล้วก็มีเวิร์กช็อปนะครับในระหว่างเรียนด้วยนะครับเพราะอยากให้ทุกคนเคลื่อนเต็มนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับไม่ควรพลาดนะ ต่อมานะครับช่วงสุดท้ายของข่าววันนี้ก็คือ เราก็จะมีข่าวแบบนี้นะครับทุกๆอาทิตย์บางอาทิตย์ข่าวเยอะก็จะนานหน่อยบางอาทิตย์ข่าวสั้นก็จะสั้นหน่อยนะครับวันเราก็จะมีทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มถ้าไม่ชนกับฟังก์ชันไหนของบริษัทนะเราก็จะมีแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มแต่ถ้ามีฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันหลักอาจจะ late นะครับมาจากสองทุ่มครึ่งแบบวันนี้นะครับก็อยากจะแจ้งทุกๆคนในห้องนี้ที่ฟังข่าว SCM News อยู่นะครับให้วางแผนวันจันทร์นะครับอาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับพาทีมงานเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วในอนาคตเราก็จะมีผู้ประกาศข่าวนะครับที่เพิ่มขึ้นอีกหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องขิมพี่ปุ้ยนะครับหรือหลายๆคนนะครับเราก็มาช่วยกันนะครับสร้าง SCM News นะครับให้มีผู้ประกาศข่าวหลายคนนะครับเพื่อสร้างสีสันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะมีการประชุม Platinum and Up นะครับทุกวันจันทร์ที่หนึ่งและสามของเดือนหลังจากจบฟังก์ชัน SCM News นะวันนี้ใครที่เป็น Platinum ที่ฟังรายการข่าวอยู่นะครับอย่าลืมเดี๋ยวเรามาวางแผนเดือนนี้ร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ SCM News นะครับก็ขอจบนะครับในเรื่องของการรายงานข่าวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย